<coughs> ดีจ้า พี่อ๋อยมาทอดไก่กระเทียมให้ทานนะวันนี้ เป็นไงกันบ้างเอ่ย บ้านพี่อ๋อยประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้ว เมื่อคืน snow ตกพี่อ๋อยก็ไม่รู้เนาะ วันนี้ คนที่บ้านเขากวาด snow อยู่ ไก่พี่อ๋อยเมื่อวานหั่นไว้ แล้วก็เอาแกงไปนิดนึง แล้วก็เอามาทอด อันนี้ไก่กระเทียมน่องไก่ ก็เลยจะเอามาทอด คนที่บ้านเขาอยากทาน <coughs> ทานกับขนมปังก็ได้ หรือว่าจะหุงข้าวก็ได้ เห็นไหมคะ น่องไก่ <coughs> น่องไก่มันสุกไม่ยากหรอก พี่อ๋อยถึงเลือกบางทีใช้น่องไก่ แล้วก็พี่อ๋อยก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้อย่างเงี้ย ทานง่ายก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นชิ้นใหญ่ เดี๋ยวอาจจะทอดหมดก็ได้ เดี๋ยวดูก่อน ทอดอันนี้ก่อน พี่อ๋อยหมักไว้แล้ว ก็เหมือนกับเราทอดไก่ธรรมดานี่แหละ ไม่มีกระดูก หมักไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย ทานกับอะไรก็ได้ ข้าวสวยก็ได้ ทานกับขนมปังก็ได้ ลอกหนังออก เวลาพี่อ๋อยซื้อมาถาดหนึ่งก็ประมาณ 10 เหรียญนะ เขาเลาะเอากระดูกออกแล้วแหละ แต่พี่อ๋อยก็ต้องเอามาทำความสะอาด เพราะว่ามันยังมีพวกมันๆติดอยู่ตรงข้างๆ พี่อ๋อยก็มาเลาะทำความสะอาด แล้วก็หั่นแบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งก็ทำแกงเมื่อวานนี้ วันนี้ก็เลยเอามาทอดไก่ เนี่ย ทอด เห็นไหมคะ ถ้าชิ้นใหญ่มันก็จะนั่น พี่อ๋อยก็เลยหั่นเป็นแบบว่าชิ้นออกบางๆนิดนึง มันก็จะสุกง่าย เห็นไหมคะ เนี่ย ไก่กระเทียม น่องไก่กระเทียมนะคะ วันนี้ อันนี้ทำให้คนที่บ้าน เพราะว่าบางทีพี่อ๋อยก็ทาน วันนี้พี่อ๋อยทานขนมกุ้ยช่าย ทานไปแล้ว พอดีคนที่บ้านยังไม่ได้ทานข้าว ก็เลยนางไปกวาดสโนว์อยู่หน้าโรงรถ เมื่อคืนอยู่ๆ สโนว์ก็ตกลงมา แต่ก็ไม่เยอะหรอก คงจะสุดท้ายแล้วแหละสโนว์ พี่อ๋อยว่านะ อากาศก็ครึ้มๆ ครึ้มๆ นิดนึง เห็นไหมคะเนี่ย พี่อ๋อยทอดไก่ให้ดูเนาะ เดี๋ยวตักให้ดูสวยๆ สบายดีกันเนาะทุกคน คิดถึงบ้านเหมือนกันนะเนี่ย พี่อ๋อยอะ ก็เลย เห็นไหม เหมือนกับเรารวนไก่เนี่ย รวนไก่ประมาณนึงนะคะ ถ้ามันเป็นชิ้นเล็กๆ อย่างนี้มันก็ทานง่าย ไม่มีกระดูก ไม่มีมัน ไม่มีอะไรเนี่ย พี่อ๋อยเลาะออกหมด หนังไก่ก็ไม่มี เพราะว่าเดี๋ยวนี้หนังไก่ไม่ค่อยได้กินละ เราอายุมากขึ้นแล้ว ก็ดูแลสุขภาพนิดนึง เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวทอดให้มันออกเหลืองๆ หน่อยนึง เดี๋ยวพี่อ๋อยก็จะ อันนี้ เดี๋ยวอันนี้ให้คนที่บ้านทาน เดี๋ยวชิ้นเล็กๆ พี่อ๋อยอาจจะเอามารวนใส่อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นชิ้นๆ เห็นไหมคะ น่องไก่กระเทียม เดี๋ยวจะตักให้ดู เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงให้มันเหลืองๆ ออกหน่อยๆ เหลืองๆ นิดนึง เห็นไหมคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมาก เอาไฟประมาณค่อนๆ ไปทางแรง แต่ก็ไม่สุดเนี่ย กลับพลิก เพราะว่าน่องไก่มันสุกง่ายไงเนี่ย พี่อ๋อยก็จะคนประมาณอย่างเนี้ย แต่เวลาเราตักขึ้นเราก็หยิบสลัดน้ำมันออกนิดนึง เห็นไหมคะ น่องไก่กระเทียม ทำกับข้าวทานอยู่บ้านนะ พักเนี้ยพี่อ๋อยอะ ถึงได้ทำวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานก็ทำแกง แกงก็หมดละ เพราะว่าทำทีก็สองคนทานน่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย น่องไก่ เนี่ย ทานง่ายๆ บางทีเด็กก็ทานได้ ถ้าเด็กทานเราก็ไม่ต้องใส่พริกไทยเยอะ อันนี้มันจะหนักไปพริกไทยดำไง พริกไทยดำมีประโยชน์ เนี่ย ก็สุกประมาณหนึ่ง เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่อ๋อยจะตักให้ดู สุกประมาณนึง เดี๋ยวตักใส่จานให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูสิ ต้องเอาที่ตักแบบว่า เอาน้ำมันออกด้วย พี่อ๋อยจะมีที่ตักแบบน้ำมัน เอาอันนี้ตัก เปิดไฟโลไว้ ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่าเอาน่องไก่ทำอ่ะ มันสุกไม่ยากหรอก เห็นไหมคะเนี่ย คนที่บ้านก็ชอบทานกระเทียม ทานได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าทานแต่อาหารฝรั่งนะ คนที่บ้านน่ะ อาหารไทยก็ โอ้โห นี่เสร็จแล้วค่ะ ไก่กระเทียม พี่อ๋อยจะโรยผักชีนิดนึง นี่เห็นไหมคะ ไก่กระเทียมนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่องไก่กระเทียม อาหารกลางวันของคนที่บ้าน มาทานด้วยกันนะคะ รักทุกคนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ